อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องการ เคลมกัน เรื่องของสายการบินเพราะว่ามีปรากฏว่าสายการบินไทยนะเขาบอกว่ามีคนเขาเอามาเทียบกับสายการบินแอร์กัมพูชาเขาเอาเรื่องเครื่องแบบบนเครื่องบินของพนักงานต้อนรับนะ เอามาเทียบกันแล้วก็บอกว่าเอ๊ะใครลอกใครเอาอีกแล้วเคลมกันไปเคลมกันมาเอาล่าสุดนี่ถึงขั้นสำนักข่าวคาแมร์ไทมส์รายงานบอกว่าแอร์กัมพูชาสายการบินประจำชาติกัมพูชาถึงกับออกแถลงการอย่างเป็นทางการเพื่อปกป้องเครื่องแบบบนเครื่องบินและพนักงานต้อนรับบนเครื่องหลังมีคำกล่าวหาออกมาในโซเชียลว่ามีความคล้ายคลึงกับสายการบินประจำชาติไทยซึ่งคือการบินไทยโดยสายการบิน กล่าวว่าความคล้ายคลึงกันนี้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ และยืนยันว่าการสร้างแบรนด์ของตนนั้นเป็นเอกลักษณ์ของกัมพูชาและได้รับการพัฒนาผ่านกระบวนการที่เป็นอิสระและคำนึงถึงวัฒนธรรมแล้วในแถลงการณ์ระบุด้วยว่าการเปลี่ยนชื่อแบรนด์จากแคมโบเดียอังกอร์แอร์เป็นแอร์กัมพูชาจำกัดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของสายการบินแห่งชาติแล้วยังคงรักษามรดกอันล้ำค่าไว้สายการบินยังคงรักษาโลโก้และสีประจำอันเป็นเอกลักษณ์นี่ของเขาคือบอกว่าของเขาคือสีม่วงและสีทอง สัญลักษณ์ของกัมพูชาการสร้างแบรนด์แอร์กัมพูชามีการพัฒนากระบวนการที่จงใจคำนึงถึงวัฒนธรรมให้เห็นถึงมรดกล้ำค่าและความภูมิใจในราชอาณาจักร นี่ฮะส่วนของเรา นี่แอร์กัมโบเดียนะแอร์กัมโบเดีย คล้ายไหมหรือใครลอกใคร นี่เขาโต้กลับทางไทยนะฮะ เขาบอกว่าสีทองสีม่วงเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์อันน่าภูมิใจย้อนกลับไปเมื่อปี 2499 ชื่อเดิมคือสายการบินแห่งชาติ Royal Air กัมพูชาไม่ว่าจะเป็นลวดลายบนเครื่องบินเครื่องแบบการสร้างแบรนด์ทั้งหมดนี้มีการกำหนดแนวคิดอย่างอิสระตามมาตรฐานทรัพย์สินทางปัญญาและเครื่องหมายการค้าการบินระหว่างประเทศ ที่รับรู้ได้ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครแต่อย่างใดมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
เขาเนี่ยเอามาเปรียบเทียบเลย เอาสองสายการบินมาเปรียบเทียบเลย
<laughs> นี่ อันนี้ไทย
ไม่เขาเอาภาพคู่กันเลย
<laughs> เอาภาพคู่
ใช่
นี่
เมื่อคืนก็นำเสนอไปแล้วเอาภาพคู่กันเลยช็อตต่อช็อตเลยนะฮะ ไม่ใช่อันนี้ แต่ก็ช่างเขาเถอะ เขาคิดว่าเขา ไม่ได้ลอกเลียนก็แล้วแต่
ไม่ลอกก็ไม่ลอก <laughs> ก็ดูกันเอาแล้วกันที่ให้ต่างชาติดูดีกว่านะ
ทั้งชุดทั้งตัวเครื่องด้วยตัวเครื่องบินด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นข่าวที่ สังคมให้ความสนใจมากต่อ คำตัดสินของ ศาลทหารนะครับที่มีคำพิพากษา ชั้นฎีกา คดีการเสียชีวิตของนายภัคพงษ์ตันการหรือว่า เมยอดีตนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่ 1ในคดีการเสียชีวิตเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2560 แล้วก็ศาลทหารได้ตัดสินจำคุกรุ่นพี่ 4 เดือน 16 วันนะฮะ จำคุกนะฮะ4 เดือน 16 วันแต่ให้รอลงอาญา 2 ปี ศาลเห็นว่าด้วยอายุจำเลยไม่เคยได้รับโทษ การจะลงโทษจำเลยไปก็ไม่เป็นประโยชน์ให้จำเลยปรับปรุงตัวรับราชการรับใช้ชาติต่อไป จะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับ คำตัดสินนี้ ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับพ่อแม่ของน้องเมย แล้วก็สังคมโดยทั่วไป นะที่รับรู้ข่าวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุผลที่ศาลให้ตบท้าย ให้รอลงอาญาเนี่ยนะ ว่าดูจากอายุของจำเลยรุ่นพี่คนนี้ ที่ทำน้องเมยตายเนี่ยนะ ก็ ให้โอกาส ปรับปรุงตัวรับราชการจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่า แม่ของน้องเมยจึงบอกว่าลูกเขาถ้าไม่ตายเนี่ยก็สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติเหมือนกัน ล่าสุดคุณสุกัลยาตันการแม่ของน้องเมยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าถึงจะเจ็บสาหัสหรือจะมีเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายแม่จะดิ้นเพื่อลูกภัคพงศ์ ก่อนสิ้นลมหายใจสุดท้ายแม่อยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง คดีผลชันสูตรพลิกศพ ขึ้นไต่สวนในศาลพลเรือนนะฮะเพื่อแก้ข้อกล่าวหาสุดท้าย เมยป่วยตาย มลทินสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้ให้ แม่จะแก้ให้จบในชีวิตนี้ หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นกันจำนวนมากมายท่านผู้ชมฮะอย่างเช่นขอส่งกำลังใจให้คุณแม่แหม่มตลอดไปค่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ผู้ที่กระทำได้รับผลกรรมและขอให้กำลังใจคุณแม่ในการต่อสู้ที่ยาวนานนี้ค่ะความจริงจะปรากฏ และคนผิดจะโดนลงโทษอีกไม่นานขอให้เชื่อมั่นนะคะเป็นต้นอันนี้หลายๆคอมเมนต์นะฮะ ที่ส่งกำลังใจให้กับ คุณแม่ นะฮะแล้วก็คุณพ่อด้วยแหละฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ พอคุณแม่ก็ให้รายละเอียดนะว่า หลังจากทราบผลการตัดสินของศาลทหารแล้ว ก็ ช้ำใจฮะรับไม่ได้ และที่ผ่านมา รุ่นพี่นะฮะ ไม่เคยมาขอโทษเลยนะฮะ ไม่เคยมาขอโทษเลย นี่ท่านผู้ชมฮะ ก็ติดตามต่อไปว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะนำเรื่องนี้เนี่ย มาสู่ศาลพลเรือน มาสู่ศาลพลเรือนนะครับ ส่วนเรื่อง ของบรรดา ร่มกาสาวพัสตร์ศาสนาพุทธนะครับโดยเฉพาะมากรณีล่าสุดก็ สมีสฤษดิ์ อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์อดีตเจ้าอาวาส วัดนครสวรรค์ซึ่งลาสิกขาไปแล้วนะครับก็คืออดีตพระธรรมวชิระธีรคุณนะครับ เมื่อวานนี้ทางด้านของ ท่านรองเต่าก็ออกมา ให้ความเห็นนะครับ ออกมาให้ความเห็น ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบอกว่า นอกจาก เคสสีกากอล์ฟ และเคสของอดีตพระผู้ใหญ่ที่นครสวรรค์แล้วตำรวจยังได้รับเรื่องร้องเรียนอีกเกือบ200เรื่อง ซึ่งกระบวนการทุกอย่างกำลังอยู่ในขั้นตอนของการกลั่นกรองโดยละเอียดและเจ้าหน้าที่ยังได้ขอข้อมูลจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในเคสที่ดำเนินคดีกับ พระทั้งหมด ทั้งคดีที่เสร็จแล้วและคดีที่ยังไม่เสร็จในช่วง5ปีย้อนหลังเพื่อนำมาตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย ในส่วนความคืบหน้าคดี ความการเอาผิดกับสมีสฤษดิ์ เรื่องเส้นเงินทุจริตวัดนครสวรรค์จริงหรือไม่นั้นล่าสุด มีรายงานท่านผู้ชมฮะ ว่าสีกา2คน ซึ่งปัจจุบันนี้หลักฐานเนี่ยอยู่ในมือของตำรวจระบุชัดเจนแล้วว่าอ้างอิงข้อมูลนะ จากสื่อทีมชุดทำงานของบิ๊กเต่ายืนยันว่า มีเส้นทางการเงินโอนไปที่ปลายทางให้กับสีกาน้ำตาลแล้วก็สีกาน้ำหวาน นะครับ